สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีพระมาแบ่งปันนะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับ วัดระฆังกับวัดปราสาทนะครับ ปีสองสี่เก้าห้านะครับ มาให้ชมนะครับ ไปชมองค์แรกเลยนะครับ องค์นี้ เป็นสมเด็จหูช้างนะครับ ของหลวงปู่นาคนะครับ พิมพ์คะแนนนั่นเอง หายากนะครับ เนื้อทันจมันนะครับ แก่น้ำมันตั้งอิ๋วนะ พระผงวัดระฆังครับ ตรงนี้ดูง่ายนะครับ เนื้อจะมันเลยนะ องค์นี้ปล่อยไว้ที่ห้าร้อยนะครับ พิเศษเลยวันนี้ องค์ต่อไปนะครับเป็น เป็นนาคปกนะครับ องค์นี้นะครับ นาคปกเจ็ดเศียรนะครับ วัดปราสาทบุญญาวาส พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ที่หายากด้วยนะครับ เนื้อก็คล้ายวัดระฆังกันนะครับเนี่ย แต่องค์นี้จะแก่ผงไปหน่อย ใครสนใจก็ทักมาตามเบอร์โทรนะครับ หน้าไลฟ์ได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์หกห้าสี่เก้าศูนย์เก้าเก้าสองหก ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็เอามาแค่สององค์นะครับ มาแบ่งปัน องค์ละห้าร้อยนะครับ หายากด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ